พี่เธอรอช่วยเราซื้อหน่อย
มาพี่จะไปซื้อขายอะไรบ้างคะ
ขายผลไม้
แล้วก็อะไรอีกครับ
ขายผลไม้ก็ขายผลไม้กับไข่เจียวกับส้มโอ
โอเคครับช่วยพี่เลือกสองอย่างได้ไหมครับเลือกผลไม้ที่น้องชอบกินน้องเป็นคนที่ไหนครับ
ไปก็รู้ แม่เป็นน้ำพ่อระยอง
เท่าไหร่ครับ
สองกล่องไม้หนึ่ง
โอเคครับอันนี้คืออะไรคะ
ชมพู่กับเพนตาลูกค่ะพี่ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ครับช่วยพี่ใส่ถุงหน่อยได้ไหมครับ150ได้ไหมครับ150ได้ไหมครับ
งานก็3กล่อง งานต้องแกล้งหนูทำไม
อย่างนะ
ไม่แกล้งหนูทำไม
ชื่ออะไรครับ
มานาค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
5 ขวบค่ะ
ขายของตั้งแต่อายุกี่ขวบครับคือผู้เก่งแท้ให้น้องเดาว่าพี่เป็นคนที่ไหนครับ
คนจีนหรือคนไทยไม่รู้
โอ้ยเหมือนเก่งจัง พี่เป็นลูกครึ่งนะ
ขึ้นไทยจีนนะ
ไม่ลูกครึ่งพม่ากับไทยไง
พม่าไม่พี่เป็นพม่าเพราะพี่เป็นคนไทยอ่ะ
ใช่ครับครับ แมนครับผมว่าภาษาอีสานได้ปะฟังภาษาอีสาน
จาก อีสานนะเหรอ
ไปกินข้าวกับพี่ไหมไปกินข้าวกันมากินข้าวยัง
แล้วค่ะ
มันน่ารักดีนะฮันดามิกับอะไรนะ
แคนตาลูปไม่ใช่แคนตามิ
แฮนตาลุ
แคนตาลูปมันไหนแคนตามิรู้แล้วว่ามานานแล้ว
คิดตัวก็เตะไม่ได้เนาะ
งั้นก็เปิดที่โทรศัพท์แล้วก็เรียนในที่โทรศัพท์ไปนะ
จะขายของถึงกี่โมงคะลูกขายถึงกี่โมงคะ
2 โมง
ที่2 โมงคือกี่โมง
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ให้พี่สุดหล่อละ
ยังไม่กล้าจะขายให้พี่เหรอ มาไปอีกแล้ว พี่ครับผมมีผลไม้ให้ เดี๋ยวเรากินด้วยกันเพื่อนเสือมาครับ ครับครับ
ครับ